สวัสดีครับพี่น้องครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยสิมาเบิ่งเห็ดไข่แต่ว่าบ่มีเห็ดไข่พี่น้องครับ เบิ่งหนังแทนพี่น้องครับเบิ่งหนังครับหนังเรื่องนี้บ่ทันได้มีชื่อเรื่องครับหนังครับพี่น้อง <laughs> หนังเรื่องนี้บ่ทันได้สร้างชื่อเรื่องครับยังเป็นหนังอยู่ครับพี่น้องครับหนังครับหนัง มาเบิ่งเห็ด ให้พี่น้องทางเมืองนอกเพิ่นสั่งมาเพิ่นอยากได้เห็ดไข่แต่ว่าต้องเห็ดแบบอบแห้ง นะพี่น้องเห็ดอบแห้งนะครับแล้วก็ซีลสุญญากาศ อ้ายไส้ทั้งประเทศ ออสเตรเลียนะครับเพิ่นอยากได้นะครับแต่ว่า โอ้คือบ่มีแต่นอกครับต้องไปอบแห้งไปซีลดีๆแล้วว่านะครับเดี๋ยวเราสิรับผิดชอบเองคันมันเน่ามันเสียแล้วว่า นะครับแต่ว่ามันผัดบ่มีครับพี่น้องบัดนี้ มีก็คือตอนนี้แนมเห็นก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องอึ่งแห้งครับพี่น้องครับถาดใหญ่ๆอึ่งแห้งงามๆพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งอึ่งแห้งให้ก่อนนะครับพี่น้อง มื้อนี้ขอเสนอเมนูอึ่งแห้งพี่น้องครับไปเบิ่งอึ่งน้ำกัน นี่ครับพี่น้องครับอึ่งแม่ไข่บัดนี้ผู้ใดถามหาอึ่งนั่นมาบัดนี้ อึ่งแม่ไข่ตัวใหญ่ๆเป้งๆ ผสมกันพี่น้องไข่แน่บ่ไข่แน่นะครับอึ่งเผาเด้อนี่เด้อ เนี่ยครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดถามมานะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ไข่เองเป้งเลยครับเดี๋ยวจานเราจะซื้อไปอยู่ ซื้อไปลองซิมบางคน นะครับ ถาดหนึ่งพี่น้องครับถาดหนึ่งอึ่งแม่ไข่มานี่ อึ่งจ้าอึ่งจ้าอึ่ง โอ้ยนี่ก็ไข่พี่น้องเอ้ยคักแท้ๆมาผู้ใดถามหาอึ่งแม่ไข่บัดนี้มามีแล้วมีแล้ว มีจำนวนจำกัดด้วยไม่ถึง20ไม้ ไม่ถึง20มัด นะพี่น้องนะใครสนใจสั่งมาเลยบัดนี้ได้แล้วครับอึ่งแม่ไข่ของแท้ครับนี่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย อึ่งเผานี่ นี่ตัวนี้ก็ไข่ครับ แต่ว่ามัดหนึ่งก็จะมีโตไข่แน่บ่ไข่แน่พี่น้องเด้อนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปบ่แม่นไข่สู้โตเด้ โอ้ยนี่งามงามครับนี่ ไปปิ้งก็ไปปิ้ง สวยงามมากเลย อึ่งมาแล้วอึ่งมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเลือกก่อนให้เลือกก่อน โอ้ยมีแต่โตไข่พี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด ฮะ ตักท้ายมาพี่น้องอึ่งอึ่งอึ่งปลาแดกกันยังคือเก่าเด้อปลาแดกเด้อพอได้สนใจปลาแดก นะครับปลาแดกตอนบักใหญ่ๆ ปลาแดกน้ำโขงปลาแดกน้ำโขง นะมื้อนี้เสนออึ่ง นะครับเห็นมาหลายแล้วพี่น้องนะครับผมเอาสั่งจองเข้ามาพี่น้องครับเดี๋ยวมาเอาให้ อึ่งอึ่งล็อกสุดท้ายแล้วบ่แม่ เบิดแล้วแม่นบ่ โอ้อีแม่แล้วว่าล็อตสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยอึ่งไข่ นะล็อตสุดท้ายแล้วเอา มันเบิดแล้วเนาะแม่เนาะย่ามมันเนาะ ครับผม อีแม่แล้วว่าอึ่งมันเบิดย่ามแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเทิงปลาสมน้ำ นะครับปลาสม ปลาส้มปลาส้ม แล้วก็อึ่งนะครับ แต่ว่าอึ่งนี่คือหมดหน้าแล้ว อันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วพี่น้องครับเอาสั่งท่านกับท่านบ่ท่านกับเบิดนะครับอึ่งนะครับพี่น้องครับ สั่งมาพี่น้องสั่งมาจวดจาดจวดจาด ปลาแดกก็ยังสั่งมาได้คือเก่านะครับปลาแดกนะครับ โอ้ยแม่แข้งก็เอเล่มันต้องแซ่แข็งขัวดีๆแหละแซ่แข็งไปพี่น้องมันจังสิคัก เนาะ แม่แข้งแม่แข้ง จ้าอบแห้งๆว่าสันนี่แม่เราว่าจัดไปเนาะแม่เนาะ ปลาแดกตอนปลาแดกตอน
คือแกเด้อเนี่ยบ่ได้นะคะเก่านี่
จ้า
แต่ว่าบ่บอกตอนนี้
<laughs> ปลาแดกปลาแดก แม่แข้งแม่แข้งแม่แข้งจิกเนาะ ต้นจิกต้นจิก อ่ะยังคือเก่าปลาย้อนรุ่นนี้เป็นปลาย้อนตัดหัว คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยยัง โอ้หน่อไม้ก็มี ทางนี้ตี ทางนี้ตีปลาสดนี่ปลาย้อนสดเออนี่พี่น้องถามมาหลายว่าปลาย้อนมันเป็นแนวไหน สิพามาเบิ่งโตสดมันพี่น้องนี่ครับคือปลาย้อนสด ลักษณะนี้คือโตสดเนาะแม่เนาะ นี่อีแม่เราให้เบิ่งเลยครับนี่ตัวใหญ่มัน อันนี้คือปลาสด ที่ไปทำปลาแห้งที่จัดลอยเอาทรงนะพี่น้องนะครับตัวนั้นคือปลาแห้งปลาแห้งปลาย้อน อันนี้คือปลาสด นะครับ อันนี้แม่มันบ่นี่ <laughs> อันนี้แม่มันที่คือตัวใหญ่เลย คันปลาเสี่ยมสิเป็นแนวนี้นี่ปลาเสี่ยมนี่ เออคล้ายๆจังซี่เนาะปลายังก็ซื้อมันไหม โอ้ปลาตุน นี่ปลาโขงของแท้พี่น้องปลาน้ำโขงของแท้ อันนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อน ซึ่งปลาสุนนี่บ่มีเกล็ดพี่น้อง นะครับ นี่ปลาย้อนสิเป็นปลาจังซี่ แต่เฮ็ดแห้งแล้วสิเป็นคือจังจานร้อยส่งให้พี่น้องนะครับนี่ครับพวงหนึ่งจังซี่เฮ็ดแห้งก็สิได้ ไม้หนึ่งสองไม้ นี่คือสดๆพี่น้องนี่สดๆนี่ ผู้ลางคนบ่เคยเห็นว่าปลาย้อนเป็นแนวไหน มันคือปลาเสี่ยม กับแมนคือปลาอหย่างล่ะคือปลาสวายน้อยกับแมนนะครับ แต่ว่าเป็นปลาน้ำโขงปลาเนื้ออ่อนนี่ให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้องเนาะแม่เนาะ เนี่ยเห็นบ่ว่าบาทนี่ นี่ล่ะของแท้นี่ปลาย้อนแท้
แท้จากร้านดอกจาน
ลานดอกจานนี่ล่ะ
ของแท้เลย
ผู้ลางคนเห็นว่าโอ้มันเป็นแนวไหนเนาะเห็นแต่เป็นแหง
แท้จากเทมมาลา
จ้า มีหอดอีหนูหนูเนาะโอ้หนูก็มี
น้องหนูก็มี
โอ้หนูคนแพ้ไว้ก็มีพี่น้องเอ้ยมันต้องใส่กล่องโฟมอัดแข็งไปเนาะ
อยากกินก็บ่ได้กินดอกผู้อยู่ไกลนะ
มื้อนี้ก็ไปส่งเห็ดเพาะใส่กล่องโฟมให้เพิ่นกับห้างเพิงเมื่อวานนี่ นะครับ แต่ว่าฮอดพุ่นจักสิเป็นจังไดคือ <laughs> รุ่นเอารุ่นเอา น้ำเพิงบ่มี น้ำเพิงส่งไปแล้วมื้อนี้3 ขวด ครับส่งให้เพิ่นไปแล้ว3 ขวดมื้อนี้
ตัวแม่หมูอีก
โอ้ยหนูจะไหนมาตัวใหญ่เถอะ โพดโพดโพด
ยิงได้อยู่ป่า
โอ้ หมูหนูหวายหนูพุกหนูพุก เนี่ยเอา นี่แหละคือปลายอนพี่น้องเอ้ย คนละคนถามมาหลายปลายอนเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้แหละปลายอนสดนั่นเห็นบ่อันนี้แม่ปลายอน <laughs> ก็ตัวใหญ่ตัวนี้ปลาหยังมันตัวนี้ตัวใหญ่นี่ซื้อมัน
ตัวนี้เป็นปลายาง
โอ้ปลายาง
ปลายางคือปลาปลอม
โอ้ ปลายางนี่คือปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดหนึ่งปลายางน้ำโขงมันเถอะ ซุ่มนี่ไปซีดเบ็ดเห็นเขาบอกของไปซีดเบ็ดตะกี้ ถือดีดีหมู่พวกจานร้อยนี่แหละพี่น้องครับไปซีดเบ็ด
โลกลัวลอยเบิดเธอว่ะ
นี่คือปลาย้อนนี่แหละครับปลาย้อนเอาแต่ว่าตัวสดมันตัวนี้แต่ว่าตัวแห้งมันตัวพี่ นี่ตัวแห้งมันพอแห้งแล้วเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับนี่คือปลาย้อน นะ นั่นเห็นบ่คือกันบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละนะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นไม้เป็นไม้จังซี่นะครับพี่น้องครับ สวยงามมาก โอ้นี่หน่อไม้ปลาตัวนี้ หน่อไม้ปลาหน่อไม้ปลา โอ้ยใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ยปลาย้อนมานี่เอาสั่งมาพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากทอดอยากปิ้ง ปลาย้อนรุ่นนี้บ่มีหัวตัดหัวถิ่มแล้ว นะครับสั่งมาได้พี่น้องครับสั่งมาได้เด้อ ยังส่งคือเก่านะครับของแห้งว่าสิเป็นอึ่งแห้งเขียดแห้งปลาย้อนแห้งกบแห้ง ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งปลาแดกปลาแดกบ่แห้งกระส่งครับพี่น้องครับลืม นะครับ นี่พี่น้องครับนี่เขียดแห้งเอาคิดข่าวบ่เอาแซ่บแซ่บ
ใส่เด้อมื้อแรงจะสิเฮ็ดใหม่
อันนี้จะเป็นเขียดแห้ง แล้วก็กบแห้งนะครับช่วงนี้เน้นของแห้งพี่น้องครับเพราะว่าของสด มันส่งยาก มันเสียมันเน่าก็เลยบ่อยากส่งไปไหนนะครับส่งของแห้งดีกว่าช่วงนี้นะครับนี่กบแห้งนะครับ ใส่สวยๆพี่น้องเอ้ยกำลังงามๆทอดกรอบๆกินกับตำบักทั่วนี่ปู้สุดยอด นะครับเขียดคือกันนะครับนี่ทอดแห้งๆโอ้ทอดกรอบๆนะครับกับตำบักทั่วกับคักคือกัน ไม่ยังนี่มัก ผักไส้ตัวนี้ โอ้มาลาขี้นกหรือว่าผักไส้บ้านเฮา
เขียนแหงน้ำผึ้งแท้
จ้าน้ำเพิงแท้ก็มี มาเบิ่งน้ำอีเมลทั้งที่นะครับนี่ครับพี่น้องหนังอีกแล้วครับพี่น้องว่าเป็นละครนะเนี่ยหนังครับไม่ใช่ละครนะครับ แม่เป้งแม่เป้งแล้วก็สิมีอึ่งอีกครับทั้งนี้ก็ยังมีอยู่นะพี่น้องเด้อสั่งจองกันมาได้คือเก่าครับอึ่งแห้ง สุดยอดสุดยอด โตไข่แน่บ่ไข่แน่สมกันไปคือเก่าคือเดิม นะครับอึ่งอีแม่ก็ยังหลายมัดนะครับพี่น้องครับสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ร้อยสิจวดจาดให้เลย อึ่งแห้งก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เอาไปทอด ทอดในสิทอดกรอบๆในสิหอมดีพี่น้องครับแต่ว่าจะทอดโดนเด้อเพราะมันแห้งมาแล้ว นะครับ อึ่งเขียดคือเก่านะครับ เป็นไงเนาะพี่น้องถ้าผมก็พากันนอนในเลียดอะไร <laughs> เฮ้วนอนเว้นหมด <laughs> นอนถ่าลูกค้าว่าซั่นว่า โอ้ยเนาะเอายาวยาวยาวพี่น้องเอา สู้ๆกัน นะครับช่วงนี้กัน อาหารการกินของปลาก็หลาย หลายแน่บ่หลายแน่ นะครับ โอ้เห็ดปวกฟิตอีเมียยังถามอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีเห็ดปวกฟิตอีเมียว่ายังถามอยู่เพราะว่าอีเมียฟิตไปแล้ว ฟิตใส่ห้องเย็นช่องฟิตไปแล้วว่าซั่นละว่านะครับเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกฟิตเห็ดปวกฟิตนะครับอีเมียเราว่าจัดมาลวดว่าซั่นผู้ใดอยากได้นะครับเดี๋ยวมาเอาโอ้สวรรค์เต้นหนังนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะไป ย่างเราะสันตัว ปลาร้าบ่ท่านได้เลยมื้อนี้นะครับ โอเค ของบ่หลายปานใดมื้อนี้พี่น้องนะครับ แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งปลานี่ล่ะ แต่อ่อนแต่ปลาย้อนเพิ่นนี่ล่ะปลาย้อนสดๆมื้อนี้เฮาได้เห็นพี่น้องครับ อ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเลาะหน่อยๆเล็กๆแต่ละมื้อนะครับบ่ไปไสละมื้อนี้เลาะแต่ตลาดอยู่นี่ล่ะ เลาะเล่นเลยละนะครับสะออนหนูน้ำนะครับหนูตัวบักง่ายนี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่ โอ้ยบักอย่างงามเลย นั่นเห็นบ่สวยๆเด้170 บาทเนี่ยตัวเนี้ย นะครับตัวบักใหญ่เอฟเอฟเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยตัวนี้ก็มีครับนั่นเห็นบ่ หนูใหญ่หนูใหญ่พี่น้องเอาสั่งมาเบิ่งครับพี่น้องครับจวดจวด